ด่วนมากรัฐบาลแจกเงินคนละ1,500 0บาทหรือเดือนละ5,000บาทเป็นเวลา3เดือนสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่เป็นแรงงานนอกระบบประกันสังคมกว่า3ล้านคนทั่วประเทศและพร้อมขยายเวลาแจกเงินต่อไปอีกหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆนะคะ ณเวลา14นาฬิกา50นาทีนะคะที่แอดมินกำลังทำข่าวคอรมอได้อนุมัติแล้วนะคะในการแจกเงินให้กับพี่น้องผู้มีรายได้น้อยที่เป็นแรงงานนอกระบบประกันสังคมกว่า3ล้านคนทั่วประเทศจากเดิมที่มีข่าวออกมานะคะว่าจะแจกคนละ4,000บาทแต่รัฐบาลได้อนุมัติ เพิ่มเป็นคนละ1,500 0บาทค่ะซึ่งจะแบ่งจ่ายเป็น5,000บาทเป็นเวลา3เดือนนะคะนี่เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะคะยังไม่มีรายละเอียดฉบับเต็มออกมาก็ขอให้พี่น้องคอยติดตามข่าวอีกทีนะคะในส่วนเรื่องนี้ได้มีการลงข่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับกรณีนี้นายประสงค์พูละเนศปลัดกระทรวงการคลงังเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่24มีนาคมนี้กระทรวงการคลงัง จะเสนอมาตรการเพื่อช่วยเหลือประชาชนรายย่อยทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โดยในส่วนของผู้ว่างงานจากคำสั่งปิดสถานที่ของกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆหากผู้ว่างงานอยู่ในระบบประกันสังคมทางสำนักงานประกันสังคมจะเป็นผู้ดูแลแต่หากไม่อยู่ในระบบประกันสังคมทางกระทรวงการคลังจะเข้าไปดูแลค่ะ โดยแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยกับเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจว่ากระทรวงการคลังจะขอให้ที่ประชุมครมออนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองเพื่อจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นปี2563จำนวน20,000ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนที่ว่างงาน จากคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวของกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนประมาณ5ล้านคนโดยผู้ว่างงานเหล่านี้จะได้รับแจกเงินจากข่าวเดิมนะคะก็คือคนละ2,000บาทเป็นเวลา2เดือนซึ่งข่าวที่แอนมีนกำลังอ่านอยู่นี่นะคะได้มีการออกก่อนที่จะมีการอนุมัติแต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลได้อนุมัติเป็นคนละ15,000บาทหรือเดือนละ5,000บาทนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสําหรับพี่น้องแรงงานทั้งในระบบประกันสังคมและนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างหรือการหยุดงานจากคําสั่งให้ปิดสถานที่ต่างๆค่ะโดยนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรองเลขาธิการนายกร,รัฐมนตรีฝ่ายการเมืองกล่าวว่ากระทรวงการคลงังจะเสนอมาตรการระยะที่สองที่จะดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด -19 และกระตุ้นเศรษฐกิจ ในวันอังคารที่24มีนาคมนี้โดยมาตรการดังกล่าวมุ่งเน้นเยียวยาภาคประชาชนคนไทยครอบคลุมทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยการแพร่ระบาดของโควิด -19 นอกจากนั้นการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในรอบถัดไปจะมีการหารือกระทรวงหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจเพื่อพิจารณากำหนดมาตรการเพิ่มเติมเข้าช่วยเหลือประชาชนในระยะถัดไปนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะคะ สำหรับผู้ที่ว่างงานหรือตกงานนะคะจากปัญหาคำสั่งให้ปิดสถานที่ต่างๆนะคะรัฐได้เข้ามาดูแลเยียวยาโดยจะให้เงินชดเชยคนละ15,000บาทนะคะจากข่าวเดิมที่มีกระแสะออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะให้คนละ4,000บาทสุดท้ายแล้วคอรมอ4 4มีนาคมเคเป็น15,000บาทค่ะ ซึ่งจะมีการแบ่งจ่ายเดือนละ5,000บาท3เดือนนะคะยังไงขอให้รอรายละเอียดกันอีกนิดนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหลายเดี๋ยวช่องชาวบ้านตาดำดจะนํามาเสนอให้ทราบอีกครั้งค่ะหากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกําลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ